สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับหน่วยต้นไม้แสนรัก หน่วยย่อย การดูแลรักษาต้นไม้ ประโยชน์และโทษของต้นไม้ การดูแลรักษาต้นไม้ หนึ่งเลยนะคะเด็กๆ ก็คือการรดน้ำต้นไม้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆ เราควรใช้บัวรดน้ำในการรดต้นไม้นะคะ ถ้าเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เราใช้สายยางรดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ เมื่อเรารดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอแล้ว เราควรหมั่นพรวนดิน ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วยนะคะ เราไปดูประโยชน์ของต้นไม้กันเลยดีกว่านะคะ ประโยชน์ของต้นไม้คือ ให้ร่มเงา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดได้ด้วยนะคะเด็กๆ แต่ใช่ว่าต้นไม้จะมีประโยชน์อย่างเดียวนะคะ ต้นไม้ก็มีโทษเหมือนกันนะคะ ถ้าบ้านเด็กๆ มีต้นไม้ใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย ถ้ามีลมแรงๆ พัดมา ต้นไม้ก็จะล้มทับบ้าน พังเสียหายได้เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้ และประโยชน์โทษของต้นไม้ วันนี้คุณครูหนูก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆ กันนะคะ เช่นคำว่า big แปลว่าใหญ่ค่ะ อีกรอบนึงนะคะ เด็กๆ มาพูดตามกันนะคะ big ใหญ่ค่ะ small เล็กค่ะ เด็กๆ มาพูดตามครูหนูอีกรอบนึงนะคะ small เล็กค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูหนูก็ได้มีคลิปให้เด็กๆ ได้เรียนรู้นะคะ เด็กๆ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวน และพูดคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานกันนะคะ คุณครูก็มีวิธีการจับสีที่ถูกต้อง มาให้เด็กๆ ได้ดูและทำตามกันนะคะ เด็กๆ หยิบสีขึ้นมาคนละหนึ่งแท่งค่ะ คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี จับสีให้แน่นๆ แล้วขนไปที่ใบงานของเด็กๆ นะคะ เรามาดูใบงานกันนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพต้นไม้ตามจินตนาการ เด็กๆ เห็นใบงานไหมคะ จะเป็นใบงานสี่เหลี่ยมเปล่าๆ นะคะ ให้เด็กๆ วาดรูปภาพต้นไม้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานที่สำเร็จกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เป็นรูปภาพต้นไม้สวยไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปภาพหรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูได้ในทางไลน์นะคะเด็กๆ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมสามควรลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำสามควรลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด-19 ค่ะสำหรับวันนี้คุณแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ